สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 4 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ หายไป1วันเนอะไปลอยอังคารเมื่อวานนี้ วันนี้เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ3กับ6 8กับ1 3 0 3 1 3 3 3 6 3 8 3 9 6 0 6 1 6 3 6 5 6 8 6 9 3 6 0 6 9 3 8 1 6 3 6 8นะคะ จับคู่ก็3 6 6 3 8 3 3 8 1 6 6 1 8 1 1 8นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ8กับ1 6กับ9เราจับกับ1กับ9ให้นะ 90 91 92 93 96 98 1 1 3 1 5 1 6 1 8 1 9 8 1 9 8 6 1 6 9 1แล้วก็6 9 3จับคู่ก็8 1 1 8 6 9 9 6 1 9 9 1ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ3กับ6 5กับ8 3 0 3 1 3 2 3 5 3 6 3 8 6 0 6 1 6 3 6 5 6 8 6 9 6 3 5 3 8 5 6 5 8 9 3 6จับคู่ก็3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 3กับ6 5กับ8 3 0 3 5 3 6 3 8 3 9 6 0 6 3 6 5 6 8 6 9จับคู่ก็3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 3 6 8 3 5 8 8 6 3 3 6 0จับคู่ก็3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ3กับ6 5กับ8นะคะ30ก็35 36 38 63 65 68 83 85 86เนาะจับ ไปกลับเอานะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อทุกแนวทางนี่นะแต่ละแนวทาง ปกติกับ VIP มาแนวทางเดียวกันนะ พิเศษก็เฉพาะกิจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะโชคดีกันทุกคนนะคะ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางเอาเด้อ สวัสดีค่ะ ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเอานะ